หากจะพูดถึงสัตว์เลี้ยง เพื่อนที่แสนดีและใกล้ชิดที่สุดของมนุษย์ อันดับหนึ่งคงหนีไม่พ้นเจ้าสุนัขอารมณ์ดี ขี้เล่น ซื่อสัตย์ รักเจ้าของ และเพื่อนที่แสนดีของมนุษย์อันดับสอง ที่มีผู้นิยมเลี้ยงไม่น้อยเลยในปัจจุบัน ด้วยรูปร่างเล็กน่ารัก ลักษณะนิสัยที่มีความเป็นตัวเอง รักการผจญภัย มีทั้งความขี้อ้อนละมุนละไม ในขณะเดียวกันก็ลึกลับเข้าใจยากเรากำลังพูดถึงเจ้าแมวเหมียว สี่ขาหน้าเสือ ที่ผู้คนทั่วโลกหลงไหล นอกจากนี้ยังพบว่า แมวมีสมองที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากกว่าสุนัข เพราะสมองของคนและแมวมีส่วนที่แสดงถึงอารมณ์เหมือนกัน นี่อาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ปัจจุบันมีผู้คนสนใจเลี้ยงแมวมากขึ้น โดยเฉพาะแมวไทยที่มีลักษณะและอุปนิสัยโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ แต่จะมีสักกี่คนที่ทราบว่าปัจจุบันแมวไทยพันธุ์แท้ตามบันทึกสมุดข่อยโบราณ มีหลงเหลือแค่เพียง 4 ชนิดเท่านั้น จากทั้งหมด 23 ชนิด แม้ว่าปัจจุบันแมวไทยพันธุ์ไทยแท้ จะมีหลงเหลืออยู่เพียงแค่ 4 สายพันธุ์ แต่ก็ยังคงมีผู้ที่รัก และเล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์แมวไทยโบราณ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่นี้ โดยการทำการศึกษาอย่างจริงจังควบคุมการกระจายตัวทางพันธุกรรม และเพาะพันธุ์ให้ได้แมวไทยพันธุ์แท้ ที่มีลักษณะถูกต้อง ตรงตามบันทึกสมุดข่อยโบราณ เพื่อเป็นการอนุรักษ์แมวไทยพันธุ์แท้ให้คงอยู่ต่อไป
เพราะท่านก่อนก็ทำสวนนะครับ นี้พอถึงหน้าผลไม้แก่ ปู่แกก็เก็บผลไม้เนี่ย ทุเรียนมั่งมังคุดมั่งอะไรเนี่ยก็ไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่พระโขนง ทีนี้คนในกรุงเทพเขาฮือฮากัน เรื่องแมววิเชียรมาศเนี่ยคนเลี้ยงกันทั่วไปหมด เขาก็เลยให้แมววิเชียรมาศมา แล้วผมโตขึ้นหน่อยก็ไปเที่ยวตามวัดตามสถานที่ต่างๆไปก็จะไปหาดูแมว ปรากฏว่ามันก็มีแมวที่เราเห็นอยู่ตามวัดเนี่ยมันไม่เหมือนที่บ้านเลย ผมกลับมาก็เลยมาถามปู่ว่า ไปดูแมวที่อื่นนะที่โน่นที่นี่ตามที่เราไปดู มันไม่เหมือนของเราเลยปู่ก็เล่าให้ฟังของเรานี่แมวไทย แมวที่เห็นทั่วไปแมวติดเรือสินค้าก็รวมแล้วพอผมจำฟาร์มได้ก็ ในตอนนี้อายุ77แล้วครับ ก็อยู่กับแมวมาตั้งแต่เด็กอ่ะ ผมก็เลี้ยงอนุรักษ์เรื่อยมา
แมว หรือชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์คือ เฟลิสคาตัส เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ในตระกูลเดียวกับสิงโตและเสือดาว โดยมีต้นตระกูลมาจากเสือไซบีเรีย ซึ่งช่วงลำตัวตั้งแต่จมูกถึงปลายหาง ยาวถึงประมาณ 4 เมตร แต่แมวบ้านทั่วไปในปัจจุบันจะมีรูปร่างขนาดเล็ก ขนาดลำตัวยาว มีช่วงขาสั้น และจัดอยู่ในประเภทสัตว์กินเนื้อ ซึ่งลักษณะบางอย่างของเสือยังคงพบเห็นได้ในแมวบ้าน เช่นการมีเขี้ยวและเล็บที่แหลมคม สามารถหดซ่อนเล็บได้ เช่นนี้เป็นลักษณะเดียวกับบรรพบุรุษนักล่าอย่างเสือ
ที่จริงแล้วแมวเนี่ยตอนที่เกิดขึ้นมามันไม่ใช่แมวหรอกมันคือเสือไซบีเรีย นี่เสือไซบีเรียเนี่ยเวลามันอยู่ในป่าเนี่ย มันจะสร้างอาณาจักร โดยการฉี่เนี่ยมันจะไม่ฉี่ลงกับพื้นดินมันจะฉี่กับต้นไม้ เป็นบอกขอบเขตว่านี่ป่าของเขาใครเข้ามาไม่ได้ถ้าเข้ามามันก็รุมมันกัดตายเพราะนี้เวลาผสมพันธุ์มันก็ผสมพันธุ์อยู่ในพงเผ่าเดียวกัน ยาวนานมาก ทีนี้การผสมพันธุ์เนี่ยถ้าสมมติพี่น้องผสมกันเอง พ่อผสมลูกสาวลูกชายผสมแม่ลูกเกิดมาแต่ว่ามันไม่รอดมันตายหมด เพราะความแข็งแรงต้านทานโรคมันต่ำ มันเกิดขึ้นมากับโรคเป็นล้านล้านปี มันถึงได้ตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลง แต่นี้แมวนี่มันดีอย่างว่า <coughs> ทุกอย่างมันถูกย่อลงไปให้เล็ก แต่มันสมองมันไม่ย่อเพราะฉะนั้นแมวไทยถึงจะฉลาดที่สุดของโลก
แมวเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับวิถีของมนุษย์ตั้งแต่เมื่อประมาณ 9,500 ปีก่อน จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดคือ การทำมัมมี่แมวหลายตัวที่ค้นพบในสมัยอียิปต์โบราณ ชาวอียิปต์เชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนของเทพเจ้าที่จำแลงกายมา ดังนั้นการเลี้ยงแมวในอียิปต์ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุด เพราะนอกจากจะมีการค้นพบมัมมี่แมวแล้ว ยังมีการค้นพบรูปปั้นแมว และภาพเขียนผนังเกี่ยวกับแมวด้วย ทำให้เชื่อได้ว่า ชาวอียิปต์เป็นชาติแรกที่นำแมวออกมาจากป่า มาฝึกและเลี้ยงให้เชื่อง
รู้จักประจบ คนนี้มีคุณก็ประจบ เอาใจ แล้วถ้าคนไหนที่ไม่ชอบแมวแมวจะไม่เข้าใกล้ ดุมั่งตวาดมั่งอะไรอย่างเงี้ยแมวจะไม่เข้าใกล้ เพราะแมวเนี่ย เป็นสัตว์ที่ฉลาดมากเลยครับ
สำหรับการเลี้ยงแมวในประเทศไทย นอกจากการเลี้ยงแมวไว้เพื่อช่วยในการกำจัดหนูที่เป็นศัตรูต่อผลผลิตทางเกษตรกรรมแล้ว แมวยังมีส่วนร่วมในพิธีสำคัญของเกษตรกรด้วย นั่นคือพิธีแห่นางแมวขอฝน ชาวไทยสมัยโบราณมีความเชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีอำนาจลึกลับศักดิ์สิทธิ์ สามารถเรียกฝนได้ในฤดูที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ในพิธีแห่นางแมวจะนิยมใช้แมวไทยเพศเมีย พันธุ์สีสวาท เพราะมีความเชื่อว่าแมวสีสวาทที่มีลักษณะสีขนเหมือนดังสีเมฆฝนนั้น จะช่วยทำให้เกิดฝนตกได้ โดยในพิธีแห่นางแมว ใช้แมวสีสวาทที่มีลักษณะสวยงาม ตั้งแต่ 1-3 ตัว ใส่กระบุงหรือตะกร้า ชาวบ้านจะนำน้ำมาสาดให้กระเซ็นโดนตัวนางแมว เป็นการขอฝน และเดินแห่ไปรอบหมู่บ้านอย่างสนุกสนาน
อย่างเราเลี้ยงแมวไทยเนี่ยอย่างถ้าแมวธรรมดาเลี้ยงแล้วมันตายนะเจ้าของก็จะไม่ร้องไห้ไม่อะไร แต่แมวไทยเนี่ยโอ้โห3 เดือนร้องไห้อยู่3 เดือนมาเจอแมวยังร้องไห้อีก น้ำโหน้ำตาออกพลูเลย เพราะแมวไทยเนี่ยมันมีนิสัยขี้ประจบ อย่างสมมติพอเรากลับมาบ้านหลังจากทำงานแล้วก็เปิดประตูแมวก็จะขึ้นมาบนตัก ถ้าเราไม่ขังกรง พอไขกุญแจปุ๊บเข้าไป แมวเขามันรออยู่ปากประตูแล้วพอเรานั่ง เขาก็ขึ้นตัก นวด ขึ้นบาหอมข้างซ้ายหอมข้างขวามันประจบครับ มันมีนิสัยขี้ประจบ
สำหรับคนในวงการสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะคนรักแมวนั้น ย่อมทราบกันดีว่า แมวไทยเป็นหนึ่งในแมวพันธุ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกทีเดียว นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นว่าแมวไทยสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักแก่ประเทศอื่นๆ จึงได้พระราชทานแมวไทยเป็นของที่ระลึกแก่ผู้มาเยือนจากหลายๆประเทศ จนกระทั่งแมวไทยวิเชียรมาศคู่หนึ่งของไทย ไปชนะการประกวดแมวระดับโลกที่กรุงลอนดอน ทำให้ชาวอังกฤษนิยมเลี้ยงแมวไทยมากขึ้น จนในที่สุดแมวไทยก็แพร่หลายไปทั่วโลก ในฐานะแมวพันธุ์ดี ที่ชาวต่างชาติยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่า แมวไทยเป็นแมวขนสั้นที่สวยสง่าที่สุดในโลก
มาสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านก็เล็งเห็นว่าแมวไทยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชาติ ที่จะสามารถทำให้ประเทศทั่วโลกรู้จักประเทศไทยดีขึ้น ใครมาประเทศไทยตอนลากลับ ท่านจะให้แมววิเชียรมาศไป2 ตัว มา 2471 ก็มีการรวมตัวครับ แล้วจัดตั้งเป็นสมาคมแมวไทยแห่งจักรวรรดิอังกฤษขึ้นอีกสมาคมหนึ่ง พอตั้งสมาคมเสร็จแล้ว ก็นำแมวไทยจดทะเบียน เป็นสัตว์พันธุ์แท้ของโลกตั้งชื่อว่า Siamese Cat Siamese Cat Siam เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแมวไทย แล้วก็เผยแพร่แมวไทยไปทั่วโลก จนถึงปัจจุบันนี้ทั่วโลกก็ยอมรับว่าแมวไทยเป็นแมวฉลาด แล้วก็สวยสง่าที่สุดของโลก
ย้อมแมวขาย ประโยคสั้นๆ ที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน คำว่าย้อมแมวขาย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากแมวไทยโบราณมีทั้งหมด 17 ชนิด ถูกบันทึกไว้ในสมุดคอยโบราณว่าเป็นแมวมงคล เลี้ยงได้เฉพาะในพระราชวังเท่านั้น เหมือนกับช้างเผือก ทางพระราชวังได้ระบุไว้ว่าหากผู้ใดเจอแมวที่มีลักษณะคล้ายแมวไทย 17 ชนิด ให้นำมาขายกับพระราชวัง จะได้เงินจำนวน 10 แสนตำลึงทอง จึงมีคนจำนวนมากนำแมวพันทางไปย้อมสีขายให้กับพระราชวัง แต่ไม่สำเร็จ จึงมีคำเปรียบไว้ว่า ย้อมแมวขาย คือการนำของที่ไม่มีคุณภาพมาหลอกขาย
แมวไทยจริงๆที่ว่ามันมี 17 นั้นนะคะ แต่ว่ามันสูญพันธุ์ไปจากโลกแล้ว 13 ปัจจุบันนี้ก็หลงเหลืออยู่ 4 สายพันธุ์ครับ เขาเขียนไว้บันทึกไว้ว่ามี 23 สายพันธุ์ แต่ว่าเป็นแมวร้ายให้โทษ 6 ชนิด เขาห้ามเลี้ยงในบ้าน ถ้าใครมีแมวลักษณะนี้ให้เอาไปปล่อยป่า แล้ว 700 กว่าปีก็คนมีแมวลักษณะนี้ก็เอาไปปล่อยกันหมด นี่ปล่อยไปแล้วมันก็สูญพันธุ์แล้วครับเพราะเสือเสริมก็กินหมดนะครับ เพราะแมวเอามาเลี้ยงแล้วไปปล่อยนะฮะ นี่ก็เป็นแมวมงคลที่เลี้ยงอยู่ในวัง 17 ชนิด ที่ว่าสามัญชนไม่มีโอกาสได้เลี้ยงนั่นนะครับ 17 ชนิด
ปากบนหางสี่เท้าโสดสอง แปดแห่งดำดุจปองกล่าวไว้ สีเนตรดั่งเรืองรอง นาคสวาทไว้เอ่ย นามวิเชียรมาศไซสอดพื้นขนขาว และนี่เองคือลักษณะของแมวไทยวิเชียรมาศ
ตามหลักฐานที่บันทึกในสมุดคอย เขียนไว้ว่าชื่อวิเชียรมาศ ลักษณะประจำพันธุ์ก็มีตำแหน่งแต้มสีน้ำตาลไหม้9ตำแหน่ง ลำตัวขาวนวล มีตำแหน่งแต้มสี1หน้า2หู4เท้า ที่ห่างและที่อวัยวะเพศ9ตำแหน่ง แล้วก็มีตาสีฟ้าสดใสเหมือนตาฝรั่ง เขาเขียนไว้นะครับ ฉลาด ช่างประจบ รักบ้านรักเจ้าของ เพราะสาเหตุที่ เขาเขียนไว้ว่า สามัญชนไม่มีโอกาสได้เลี้ยง เลี้ยงอยู่เฉพาะในพระราชสำนักผมก็สงสัยแล้วไปค้นหนังสือเก่าๆ ก็ไปเจอ ปรากฏว่าเขาตั้งราคาไว้ตัวละ100,000ตำลึงทอง เพราะฉะนั้นมีใครมีแมวก็ไปขายให้ในวังหมด ก็เลยชาวบ้านไม่มีโอกาสได้เลี้ยง
วิลามาเลศพื้นพันกาย ขนดังดอกเลาราย เรียบร้อย โคนขนเมฆมอปลาย ปลอมเสวต ตาดั่งน้ำค้างย้อย หยาดต้อง สัตบง กายภาพที่สัมผัสได้จากแมวไทยมาเลศหรือสีสวาท
อันนี้แมว มันออกสีเทานี่นะฮะ ที่เขาเขียนไว้ว่ามาเลสหรือดอกเหลา แล้วตอนหลังได้มาใหม่ก็มาเรียกแมวสีสวัสดแมวนี่เขาส่งมาจากโคราช และรัชกาลที่5ทรงถามว่ามา แมวนี่มาจากไหน แล้วก็มีคนทูลว่ามาจากโคราชก็เลยมีชื่อเรียกชื่อว่าแมวโคราช รวมแล้วก็4ชื่อ ที่ได้มาใหม่เรียกแมวสีสวัสด เดิมเรียกมาเลสดอกเหลา แล้วก็ตอนหลัง แล้วเขาจดทะเบียนตั้งชื่อว่าโคราชแคท ก็เลยกลายเป็น4ชื่อครับ
กายดำคอสุดท้อง ขาขนแลเอียดเฮย ตาดั่งสีบวบกล ดอกแย้ม โกนจาพลนิพนธ์ นามกล่าว ไว้นา ปากแลหางเรียวชะแล่ม ทอดเท้า คือสิง เอกลักษณ์แมวไทยที่มีนามว่า โกนจา
เลี้ยงแล้วดีมีคุณหนักหนาจงเร่งหามา อย่าแซงสงสัย เนี่ยแมวในลักษณะนี้นะคะตามหลักฐานที่เขาเขียนไว้โบราณเนี่ย เรียกว่าแมวโกนจา หรือแมวดำปอด สาเหตุที่เรียกโกนจานี่ครับ ทีแรกผมก็นึกว่าไม่ใช่ภาษาไทย นึกว่าเป็นภาษาอะไรโกนจามันไม่ใช่ แล้วสงสัยก็เลยเอาพจนานุกรมมาเปิดดู มันแปลว่านกกระเรียนหรือมีเสียงร้องกึกก้อง ทีนี้แมวเนี่ย โกนจาเนี่ยเวลาเดินมันจะเดินเยื้องย่างสวย เหมือนนกกระเรียนอะไรเนี่ยนะ แล้วก็เสียงร้องนี่ดังมาก น่ากลัว ลักษณะประจำพันธุ์ก็ลำตัวดำสนิท ไม่มีขนสีอื่นแซม เชื่องประจบ เพราะเป็นน้องๆรองจากไอ้ แมววิเชียรมาศแหละครับแต่ว่าตัวมันเนี่ยสีดำมันคนไทยไม่ชอบ ความดำครับ ที่ผมก็เลี้ยงไว้คนไทยก็ไม่เลี้ยงครับ เลี้ยงไว้ให้ลูกหลานคนไทยรู้จักว่า แมวแบบนี้ที่ ในสมุดคอยเขียนว่าโกนจา
วิลาสุภลักษณ์ล้ำ วิลาวัน สีดั่งทองแดงฉัน เพลิดแพล้ว แสงเนตรเฉกแสงพัน โนภาส กัดสับโทษแล้ว สิ่งร้ายคืนเกษม แมวงามด้วยสีทองแดงอย่างแมวไทยสุภลักษณ์
เขาบอกว่าแมวสุภลักษณ์ เลี้ยงดี เลี้ยงแล้วจะมียศถาบรรดาศักดิ์ได้เป็นถึงอำมาตย์มนตรี ทั่วโลกก็ไม่มีแล้วประเทศไทยก็ไม่มี แล้วผมเลี้ยงอยู่นี่ก็ กำลังพัฒนาครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขายเลยครับ มีชาวต่างประเทศเขามาขอซื้อแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ขาย ผมจะปรับโครโมโซมให้นิ่งก่อนไงครับ ถ้าตกไปอยู่ที่อื่น แล้วเดี๋ยวเขาเอาไปผสมข้ามสายเลือด มันก็กระจายโครโมโซม เพราะนี้โครโมโซมมันสูญหายไปแล้วแต่ว่ามันแฝงอยู่ในสายพันธุ์ที่ สุภลักษณ์ที่คุณพิมพ์ยุคนก็ให้มา และตอนนี้ผมก็กำลังจะปรับ ให้มันนิ่งเหลือคู่เดียวครับ
หากพูดถึงแมววิเชียรมาศแมวไทยโบราณที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก คงจะต้องพูดถึงแมวอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่พบว่ามีการเลี้ยงอยู่ในราชสำนักในสมัยรัชกาลที่ 5 และเป็นที่โปรดปรานไม่แพ้กัน คือแมวไทยขาวมณี หรือขาวปลอด แต่แมวขาวมณีไม่ได้มีปรากฏในบันทึกสมุดข่อยของแมวไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยสันนิษฐานว่าแมวขาวมณีเพิ่งจะมีการค้นพบในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่ก็จัดว่าเป็นแมวไทยมงคลด้วยเช่นกัน และเมื่อช่วงปีพุทธศักราช 2535 แมวขาวมณีได้อวดโฉมอยู่บนสแตมป์ไทยอย่างสง่างาม
สาเหตุที่มันเป็นแมวขาวนี่ก็ ตอนเย็นๆเขาว่าอย่าให้กินข้าว มันจะได้ไปจับหนูจิ้งจกจับแกกินยิ่งกินสัตว์สดๆเข้าไปมาก ไอ้ไข่พยาธิมันก็ติดเข้าไป พอติดเข้าไป พยาธิก็ไปเจริญเติบโตในร่างกายของแมว ตัวนั้น พอดีตัวแมวตัวนั้นเกิดการตั้งท้อง ตั้งท้องมันก็ย่อยอาหาร จะส่งไปเลี้ยงลูกอ่อนที่กำลังเจริญเติบโต พยาธิเนี่ยมันรออยู่ที่ปากลำไส้เล็ก แย่งสารอาหารที่สำคัญสำคัญหมด เพราะนั้นลูกแมวชุดนั้นเกิดมาขาดสารอาหาร จะแสดงความพิการที่ประสาทอ่อนไหวมากที่สุด ที่เราเห็นชัดเจนก็แมวเกิดมาหางคดหางงอ ขาดสารอาหาร แสดงที่หางประสาทอ่อนไหว แล้วแมวตาเพชรเกิดมาขาดสารอาหารแต่ไปแสดงที่ลูกตาเกิดมาตาบอด เกิดเป็นตาสองสีอย่างเงี้ยนะคะ สองสีไหม ฮะ สองสีชัดเจนนะสีเหลืองสองข้างที่ว่าตาดีหูดีนะ ผสมก็ ตาดีหูหนวก นี่หลักการผสมพันธุ์สัตว์โลกลูกเกิดสี่มันจะเด่นสามได้หนึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นตาสองสีด้อย แล้วก็ที่ เด่นก็เป็นเหลืองกับฟ้าไป ไอ้ด้อยตัวเนี้ยตาบอดข้างหูดีจะอยู่ซ้ายหรือฝ่าสีฟ้าบอดครับ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านี้เราจะไม่รู้เลยนะ ต้องใช้เครื่องวิทยาศาสตร์ตรวจสอบครับ แต่ก็เล่นซื้อขายกันราคาแพงหน่อยเพราะมันหายาก4 ต่อ 1แล้วถ้ามันเป็นตาสองสีส่วนใหญ่ห่างมันจะพิการ ทีนี้ถ้ามันห่างงอเวลาเดินหรือยกขึ้นมันก็ สะดุดตาไม่สวย เราตีว่าเป็นแมวพิการที่ห่าง
ตามบันทึกสมุดข่อยโบราณของวัดอนงคาราม นอกจากการกล่าวถึงแมวไทยมงคลที่ให้คุณต่อผู้เลี้ยงแล้ว ยังมีการบันทึกถึงแมวไทยให้โทษ 6 ชนิดที่สูญพันธุ์ไปแล้วทั้งสิ้น คือแมวไทยโบราณที่มีลักษณะต่างๆดังนี้ 1. แมวเหน็บเสนียด แมวเหน็บเสนียดมีลักษณะเหมือนค่าง ชอบเอาหางขดซ่อนไว้ใต้ก้น มักมีรูปร่างพิกลพิการ โบราณห้ามเลี้ยงไว้ในบ้าน เพราะจะทำให้เสียชื่อเสียงเกียรติยศ 2. แมวกอบเพลิง แมวกอบเพลิงนี้เป็นแมวที่ลึกลับชอบซ่อนตัว นอนซุ่มหมอบนิ่ง พอมันเห็นคนมักจะรีบวิ่งหนี เชื่อว่าหากใครเลี้ยงไว้จะมีโทษถึงตัว 3. แมวหินโทษ เป็นแมวที่นำมาซึ่งสิ่งเลวร้าย คือออกลูกมา มักจะมีลูกตายตั้งแต่อยู่ในท้อง ลักษณะนี้เชื่อว่าจะนำภัยพิบัติมาสู่บ้าน หากใครเลี้ยงไว้จะไม่เป็นมงคล 4. แมวปีศาจ เป็นแมวร้ายให้โทษอีกชนิดหนึ่ง ลักษณะคือเป็นแมวที่กินลูกของตัวเอง มักจะมีขนสาก ตัวผอม หนังยาน โบราณจัดเป็นแมวร้ายและห้ามไม่ให้นำมาเลี้ยง 5. แมวพันธุ์พยัคฆ์เพศ หรือแมวลายเสือ เป็นแมวที่มีลักษณะลายขนเหมือนเสือ ลักษณะขนสาก มีในตาสีแดงปนสีโคลนตม มีเสียงร้องดังมาก มักชอบอาศัยอยู่ตามป่าเขา ถือเป็นแมวให้โทษ ห้ามนำมาเลี้ยง 6. แมวทุพพลเพศ เป็นแมวที่มีลักษณะลำตัวสีขาว มีดวงตาสีแดงเหมือนเลือด โบราณกล่าวว่าแมวชนิดนี้มักชอบลักขโมยปลาชาวบ้านไปกิน หากใครเก็บไปเลี้ยงไว้จะให้โทษ ไม่มีความสุข มีแต่ความเดือดร้อน ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับชาวไทยหรือชาวสยามในอดีตอย่างมาก เนื่องจากแมวไทยถูกจดทะเบียนโดยชาวต่างชาติทั้งหมด ยังไม่มีแมวไทยชนิดใดที่ถูกจดทะเบียนโดยคนไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย ถ้าจะกล่าวโทษก็ต้องโทษคนไทยทุกคนที่มองข้ามแมวไทย กลับหันไปมองแมวของประเทศอื่น แต่ในทางกลับกัน ชาวต่างชาติเริ่มสนใจแมวไทยแท้มากขึ้น และเขาได้เอาแมวไทยของเราไปผสมกับแมวของคนต่างชาติ จนได้ลูกออกมาคล้ายคลึงกับแมวไทยมากขึ้น ปัจจุบันแมวไทยโบราณหลากหลายสายพันธุ์ได้เริ่มหายสาบสูญไปตามกาลเวลา จากเหตุการณ์ในอดีตทางประวัติศาสตร์ จนถึงปัจจุบันรวมถึงเหตุเพราะมีการเลี้ยงแมวกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะในราชสำนักเหมือนเช่นในอดีต ทำให้แมวไทยพันธุ์แท้ที่มีลักษณะถูกต้องตามบันทึกโบราณ มีการผสมพันธุ์กันโดยธรรมชาติข้ามสายพันธุ์ เกิดเป็นแมวไทยลูกผสมมากมาย อย่างที่พบเห็นได้ทั่วไปตามวัด หรือตามบ้านเรือนในปัจจุบัน แต่กำนันปรีชาพุกขบุตรคนนี้ ก็ยังคงมีความหวังและความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะอนุรักษ์แมวไทยพันธุ์แท้ให้คงอยู่ โดยการศึกษาและลงมือปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน เพื่อให้แมวไทยได้เป็นแหล่งศึกษาของชุมชน ถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของแมวไทยโบราณในอดีต
เพราะเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เพราะรัชกาลที่5เนี่ยเห็นว่าแมวไทย เป็นสัญลักษณ์ของชาติ สามารถจะทำให้ประเทศทั่วโลกรู้จักประเทศไทยดีขึ้น ใครมาประเทศไทยท่านจะมอบแมวให้ไปให้ไปไป แล้วทีนี้คนไทยก็ลืม คำพูดของรัชกาลที่5ไปแล้ว นี่ผมถือว่า ผมทำเพื่อการเผยแพร่การอนุรักษ์มรดกของชาติเพื่อการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่5แล้วทำให้คนไทย รู้จักแมวไทยซึ่งเป็นมรดกของชาติ ทีนี้ ผมก็อยากจะให้คนไทย ที่ ชอบสัตว์เลี้ยง ชอบสัตว์เลี้ยง ชอบแมวชอบสุนัขอะไรเนี่ย หันมาช่วยกันอนุรักษ์แมวไทย ซึ่งมันเป็นมรดกของชาติ ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเล็งเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของชาติให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปครับ
แมวไทยเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศทั่วโลก ว่าเป็นแมวพันธุ์ขนสั้นที่สวยสง่าและมีความเฉลียวฉลาดที่สุดในโลก แต่ยังคงมีคนไทยส่วนมากที่นิยมเลี้ยงแมวต่างประเทศมากกว่า ในด้านการอนุรักษ์แมวไทยโบราณในประเทศไทยนั้น ก็มีน้อยคนมากที่จะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์อย่างแท้จริง ทั้งที่แมวไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมรดกที่สร้างเมืองไทย ให้เป็นที่รู้จักจากคนรุ่นเก่าก่อน เป็นสมบัติของชาติที่มีความสำคัญ มีคุณค่า เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้คงอยู่ ให้คนรุ่นปัจจุบันไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ศึกษาต่อไป